สวัสดีค่ะ ตอนนี้ราคาก็ถูกอัปเดตแล้วนะคะว่าราคาใบไหนอยู่เท่าไหร่บ้าง อย่างไรใครคนไหนที่ซื้อจากช็อปไม่ได้ก็จะอาจจะต้องซื้อ resale นะคะ ราคา resale ที่แพงขึ้นไปก็บางใบที่ฮิตก็จะแพงมากหน่อย บางใบที่ไม่ฮิตก็ อาจจะไม่ได้แพงมาก มาดูกันดีกว่าค่ะ มีใบไหนบ้าง ใบมุกมุกก็สวยราคาก็ไม่ค่อยแรงเท่าที่ควรนะคะ คิดว่าแพงกว่านี้ด้วยซ้ำแต่อาจจะเพราะว่ามันอาจจะเป็นรุ่นใหม่เวลากระเป๋าที่เป็นรุ่นใหม่หรือเป็นกระเป๋า season นะคะบางทีราคาก็จะไม่สูงเท่ากับกระเป๋าที่มีลักษณะเป็นแบบคลาสสิกเนาะ นี่ราคามาแล้วก็จะเห็นได้เลยว่าใบตัว Chanel 8 นิ้วนะคะ ที่ฮิตเนี่ยราคาอยู่ที่ 145 เท่านั้นเอง แล้วก็มีกระเป๋าที่เป็นอะคริลิกใสเนี่ยค่อนข้างแพงนะคะ เพราะว่ามันเขียนว่ากรุณาสอบถามราคาได้ที่บูติก เอ๊ะกระเป๋าที่เป็นมินิแบบมีสายรูดใบนี้ก็ค่อนข้างน่ารักนะแต่ไซส์เนี่ยมันมินิเกินไป ราคาก็แอบแรงอ่ะคือ 110,000อ่ะด้วยความที่มันมีมุกอะค่ะ มันก็จะแพงเป็นพิเศษ ตึงตึงตึงแต่ใบที่เป็นชอบอีกใบหนึ่งค่ะ เป็นใบที่มีมุกอะอยู่ตรงตัวหนังอะนะ ไม่ใช่ตัวสาย ราคาแรงเป็นพิเศษเลยอะ คืออาจจะทำยากนิดนึง เพราะว่ามันต้องฝังมุกไว้ตรงที่ตัวเย็บอะค่ะ ไม่ใช่เป็นสาย เราก็มาดูราคาเนาะใบที่แพงๆก็จะต้องสอบถามที่บูติกเนาะอย่างใบพวกนี้นี่น่าจะทำจากเหล็กนะเบนว่านะคะ เนี่ยเป็นโลหะสีทองแล้วข้างในก็จะเป็นกระเป๋าเล็กๆ เป็นหนังแกะ ถ้าทางจะราคาสูงอยู่พอสมควรก็เลยไม่ได้ลงราคาไว้ นี่ และในส่วนใบที่เป็นมุกมุกเนี่ยนะคะ ที่เบนชอบก็มี2ไซส์เนี่ย ก็มีไซส์ใหญ่ขึ้นมาด้วยราคาก็แพงขึ้นไปอีกประมาณ 50,000 บาท แล้วก็มีกระเป๋าสำหรับงานกลางคืนที่เป็นหนังแกะและโลหะสีทองตรงนี้นะคะ หนังแกะน่าจะอยู่ภายในข้างนอกน่าจะเป็น box set เป็นโลหะ ก็อยู่ที่ 285,000 เลย ก็ราคาค่อนข้างสูงนิดนึง เพราะว่าบางทีใบพวกนี้ค่ะ มันเหมือนเป็นเอกลักษณ์อะค่ะ ราคาของเขาอะก็จะสูงกว่าปกติ ที่มันควรจะเป็นอ่ะเนาะ มันก็เหมือนกับว่าเขาสร้างเอามาไว้เพื่อสำหรับคนพิเศษ ถ้าเราอยากเป็นคนพิเศษเราก็ซื้อ ซึ่งแบบเบนก็คงไม่ซื้อ เอ๊ะกระเป๋า 8 นิ้วเนี่ยมีทั้งหมด 2 สีนะ น่าจะมีทั้งสีขาวแล้วก็โทนสีเบจ ในส่วนของราคาก็เห็นกันไปแล้วนะคะ อย่าไปสนใจเลยค่ะว่าเราอ่ะซื้อราคา resale ที่แพงกว่าราคาตรงนี้หรือเปล่า เพราะว่าบางทีอ่ะที่ไปที่ช็อปเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้มาดูค่ะใบนี้ก็ถูกเปิดเผยมาแล้วเนาะ ถ้าเป็นกระเป๋ามินิสำหรับงานกลางคืนเป็นอะคริลิกใสแบบนี้ราคาเล็กยังอยู่ที่ 343,000 เลย แต่ถ้าเป็นใบที่มันใหญ่ขึ้นราคามันก็คง up เป็นแบบ 500,000 น่าจะประมาณครึ่งล้าน ถ้าใครถือใบนี้ก็น่าจะเป็นเซเลบตัวจริงเลยอะค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นใบพวกปกติ ทั่วไปค่ะ ในส่วนของตัวนี้กระเป๋าสะพายใบเล็กพร้อมที่หูจับที่เป็นรุ่น Trendy อะค่ะ ใบนี้ก็ราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ ถ้าใครหามือสองเป็นว่าน่าจะได้ราคาดีกว่านี้ เพราะดูราคามือหนึ่งสิ 183,000 สูงมาก ในส่วนใบนี้ก็ค่อนข้างน่ารักเหมือนกันนะคะ ก็จะมีหลายสีเนาะ ราคาอยู่ที่ 57,000 บาท มีสีขาว มีสีเงิน มีสีชมพูเนาะ มีให้เลือกประมาณนี้ ก็ค่อนข้างดูดีเลย ทีเดียว แล้วก็มีที่รัดข้อมือเนาะ ดูซิมีอะไรอีก มีอะไรน่าสนใจอีกนอกเหนือจากนี้ เฮ้ยใบนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะ กระเป๋า 19 65,000 รองเท้า จะมีคอลเลกชันแต่ละลุคนะคะ ที่มาให้เราดูว่าเครื่องหนังชิ้นเล็กมีอะไรบ้าง เราก็มาดูสิ นี่ใบนี้สีนี้ค่อนข้างสวยเลยนะ อยู่ที่ 45,500 ใบนี้น่าจะห้อยคอได้นะเป็นว่า แต่ไม่น่าจะ crossbody ได้อะค่ะ ทำมาเพื่อห้อยคอ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะห้อยคอแล้วก็ห้อยบัตรไว้อยู่ตรงนี้ทำไมเนาะ อาจจะหนักได้นะ โดยปกติแล้วอะเป็นว่ามันควรจะเป็น ไม่ใช่ห้อยคอ มันควรจะมา crossbody มากกว่า เอ๊ะ มีใบไหนอีก ใบเล็กๆนี่ที่เห็นก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ที่เอามาให้ดูเนาะ ก็จบไปแล้วนะคะ นี่ก็เป็นราคาอัปเดต ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะว่ามีใบไหนที่แบบน่ารักน่าซื้อน่าใช้หรือเปล่า อยู่ในใจทุกคนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็ลองมาอัปเดตกันนะคะ ว่าสนใจกันใบไหนบ้าง แล้วก็จะไปซื้อกันที่ช็อปไหมหรือว่าจะฝากร้านพีกัน ก็วันนี้มาอัปเดตเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ